สาวไม่โดนครับมีไฟเข้าสโมกด้วยเราวิ่งเหยียบไฟกูว่าแล้ววันนี้บากีเอารถไปเหยียบรีเจนดิดไข่วิ่งไปเจอนามิครับเรียกว่าประสานงานนั่นเลยเหรอดีเบลเก็บซีเฮดแล้ววิ่งมาเจอยังไงโอ้โหกดสุดท้ายล่วงกลางอากาศโลเพโซนนะครับแล้วจะซ้ำวิ่งมาอีกหนึ่งแทนคุณเรียกว่าแทงสุดสุดท้ายหายสองครับโอ้โหช็อตนี้เอาหนึ่งอ่ะมีรถนะไปเลยครับโรวี่ชนคำหมีกระโดดเรียบร้อยอ่าเบบี้เรบี้ แอร์ฟอร์สโดนพี่นนท์เอารถเหยียบแตกเรียบร้อยโอ KATANA ไปเก็บตุลาออกเกมแบบสิบแปดไปแล้วเหลือสิบเจ็ดทีมครับแล้วโปโลหนีไม่พ้นบัณฑิตเอารถเหยียบไปแสนดีพุ่งมาซ้ำเอาครับลาดคิวเฉยแม่ดีไหลขยับมาเจอดีเบลต่อแล้วจะวิ่งหนีก็หายสองครับซึ่งโมโลตอฟนี่มีเยอะด้วยไฟของสามลูกครับมีแต่คนต้องการตัวครับไม่มีรถผีโปไปก่อนนะผมจากบากี้ครับชนได้หนึ่งเบบี้บียังไง KATANA โดนเฉียวสุดท้ายปักกี้เข้ามาจากไอ้แก่หาตำแหน่งชนอยู่ครับแล้วทันนี่พี่กระโดดหนีนนเข้าไปรวบมาได้ แต่ดีได้หินครับหลบก่อนสุดท้ายหลบไม่พ้นมาโก้ครับเรียกว่าดิฟเข้าไปเกี่ยวเลยครับผมครับรถน้ำมันหมดเรียบร้อยแล้วมีใครเอ่ยแม่มาจอดใกล้ๆแบบนี้สับสับก่อนลิซ่าครับและโดนทางฝั่งของอีแก่มาหวดเรียบร้อย มันกับบูเบลนี่น่ารักไม่ไหวครับผมมาจากตลาดด้วยว่าเนี่ยแล้วชนเข้าให้ครับโอ้โหเรียกว่ามือติดกาวตาชักไอแฮนด์เอาไว้นะตรงนี้ก่อนมีคนวิ่งมาหาครับผม ท้าประลองดาบแล้วเข้ามาเจอแทนคุณรวบครับกูเล่นรถบัมไงไม่รู้นะ จักรยานโดนชนจักรยานโดนชนแล้วออกนอกวงครับนั้นเสียการควบคุมกลับมาก่อน อู้หูหายเป็นข้อ เอาเลยครับแล้วสุดท้ายยังไงตาต้าโดนจะไอเดนเอารถบิ๊กฟุตเกี่ยวแตกไปหนึ่งคนแทนคุณแล้วพุ่งออกนอกวงครับเหลือเชื่อโอ้ต้องลงครับแทนคุณลงมาซัดแต่ว่ารถก็พุ่งไปหานามิโดนก่อนครับผมแต่ว่าแทนคุณไปสวนเมเปิลมาได้แทนคุณคนเดียวแทนคุณพุ่งออกนอกวงมาแล้วเอาครับจุกกลับเข้ามายังไงอีแก่ตามอีแก่ตามแทนคุณสวนอีแก่ล่วงโอ้โหแม่เรียกว่า skill play ครับต้องเป็นริซ่าครับแบกแล้วฝั่งแทนคุณบอกว่าขึ้นรถแล้วเหยียบไปริซ่าออกเกมมาแทนคุณเอาเรื่องจัดเลยช็อตนี้ฮะบัณฑิตเก็บ เอ ยู สิบแปดนะผมท่านี้ครับสุดท้ายแทนคุณโดนเหลาตกรถบิ๊กฟุตตายไปเรียบร้อยผมจากนันครับเอาครับลงจักรยานมาซัดแล้วนันสาวหมดเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ ตีจักรยานชนะนิดนึงครับผมดิก้ายังไงมาเจอแอร์ฟอร์สสุดท้ายแอร์ฟอร์สลูกซองชักดักซัดดิก้าแล้วซ้ำหายไปศพหนึ่งไงไปเดนกระโดดรูดไปหนึ่งแต่ว่าโดนสวนมาจากจุดใกล้ๆเป็นทางฝั่งโดนครับเจติระเบิดเก็บทางฝั่งของการ์ตูนน็อกไปเรียบร้อยครับยังไงจับอโดเนสดักอยู่ตรงนี้ตุลาโดดมาเข้าเป้าไปเหมือนกันครับตุลากันบ้างแต่มีเสียงปืนครับเบบี้บีไปเห็นบากี้ครับจังหวะเข้าบ้านแล้วฟีกก็มาเป็นทางฝั่งหีโปที่เปิดน็อกไปได้นะครับบากี้ยังไงฮะจะคานจะคานโอ้จะคานออกที่รถแบบนี้เบบี้บีซัดเข้าขาเรียบร้อยครับโอนเซฟก่อนแล้วเตเตอร์ไปเก็บเจอรี่ออกเกมครับเจติบอกไม่ไหวนะครับยิงสาวยิงสาวเยี่ยวไปซัดครับเจติไว้เรียบร้อยครับเตเตอร์ดรอปสเปรย์ครับผมโตข้างหน้ามีตอโอ้ย โอ้โหแล้วคนรถบักกี้ไปต่อไม่ได้นมโตต้องใส่สองหนึ่งครับฟองเบียร์ไม่รู้เลยว่านมโตมาแล้วสุดท้ายเป็นนะฝั่งเนวี่สกัดไว้ได้ครับซึ่งแบร์เองก็สเต็ปใช้ได้ดีเบลบอกไม่ไหวแล้วว่ามันกดดันเหลือเกินซัดแล้ววัดสุดสุดท้ายดีเบลซัดแบร์ออกเกมอันดับยี่สิบห้าชนเลยไหมชนใส่เลยชนใส่แต่ว่าจับเสร็จจับเสร็จแทนคุณไม่ได้งัดตรงนี้เจอไอเดนซัดเข้าหัวเอาครับทางฝั่งนามิจอดอีกมุมหนึ่งครับไอเดนวิ่งซัดก่อนซัดเข้ามาแต่ว่านามิก็คมเหมือนกันตวัดเข้าไปครับผมล่วงไปหนึ่งแล้วยิงแทนคุณด้วยฮะบอกเลยครับผู้ชมผู้ชายไม่สนใจคุณยิงหมดแล้วระเบิดมานะครับนามิช็อตนี้ต้องเอาเลยครับ แล้วระเบิดไปทางแทนคุณนัดเลยไปนิดนึงชิงเข้าไปคำหมีไม่ได้ปั๊มยาก็ไปคู่ครับครับเอวีจังหวะวิ่งเข้ามาโล่งเหลือเกินครับเจอขวาจากบัณฑิตแล้วหลบมุมนี้เจอซ้ายจากบัณฑิตครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมปืนด้วยแล้วงูนอนอยู่ใกล้ๆบัณฑิตจะไม่รู้แล้วโดนลุกขึ้นมายิงหลังบัณฑิตยังไงบัณฑิตสวนสกาขาดเม็ดเดียวครับรีดักหลบอยู่แล้วลุกขึ้นไปอีกรอบหนึ่งยูซี่ลูดล่วงเลยฮะเหลี่ยมเยอะจัดครับมาไงไม่รู้แต่ละกีดัสจังหวะจะวิ่งมาซ้ำเขามีตี้เข้ามาซิสเตอร์ตามมาช่วยครับผมมานี่เข้ามาด้านในเจอ ดี บี เอส แต่ว่าควักลูกซองควักดาบควักดาบยังไงครับอีกฝั่งเป็นลูกซองครับ โอ้ เรียกว่าหาตัวเธอไม่เจอครับดาบใส่เลยโอ้โหเอาจะเอาดาบกันก็โดนทุกเม็ดครับฟิตเตอร์จัดให้เก็บเซ็กทอยน็อกได้เซ็กทอยออกอีกร้อยห้าสิบครับนามิโผล่ตำแหน่งตรงนี้นามิตวัดเข้าไปนามิน็อกหนึ่ง แทนคุณรอจังหวะได้เหมือนกันจังหวะวิ่งมาแอบโล่งแต่ว่าแทนคุณจั่วไม่โดนครับตั้งสวนก็สวนไม่สุดแทนคุณเม็ดเดียวเอวีไหลเข้ามาแทนคุณลูกซองรออยู่แล้วลูกซองเหมือนกันยังไงครับแทนคุณดูจังหวะดรอปซัด เอ วี สิบแปด อันดับที่สี่หนึ่งหนึ่งการบูเบลมีจังหวะลูกแล้วแทนคุณสุดท้ายโดนบูเบลงัดไปขาดเม็ดเดียวครับโอ้โหวินาทีนี้ครับ เหลือเจ็ดผู้เล่นนะฝั่งซีเลฟเก็บโอลาแล้วตะโกหายใจอยู่ตรงนี้เต็มหน้าซีเลฟยิงไปน็อกหนึ่งแต่ว่ายังลุกขึ้นมาสวนได้มาโคสุดท้ายโดนบูเบลซ้ำไปแล้วแอร์ฟอร์สครับยิงฟรีโอลาฟล่วงไปหนึ่งครับใต้โซนครับแล้วแอร์ฟอร์สลุกขึ้นมาโดนซ้ายจากโรเบตาครับผมรอฉกอยู่แล้วซีเลฟเขาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วโรเบตายิงใส่ซีเฮดแบบนี้ซีเลฟจัดให้ครับผม อ่าครับแล้วซีเลฟใช้สเต็ปลดหลอกนะครับสเต็ปลดหลอกมาแล้วควักดาบกันกระสุนควักดาบมากระหนุนเอาเคจั่วโอ้โดนทุกเม็ดครับผมไม่ไม่ใช่โกแก่ก็โดนทุกเม็ดได้ยังไง มาครับซีเลฟ ซีเลฟวิ่งมาภาพตัดเลยครับลูกซองโรบิตาจากชั้นบนครับ